สวัสดีครับ พามาชมพระกรุ พระชินนะ ชิตะกัว น่าจะใช่ ส่วนผสมเราไม่แน่นอนนะเนาะ อาจจะแก่ตะกั่วแก่ดีบุกแก่เงินแล้วแต่นะ อันไหนก่อนดีอันนี้ไหม นางท่ามะปราง นางท่ามะปราง ของ กำแพงเพชรนะครับ และชินนะชินเงินนะเนี่ย สวยๆ เนื้อแห้งแป่งเลยนะครับ แห้งๆ อาจจะมีในคลิปเก่าๆนะครับ แต่มันจะอยู่ลึกเนาะเพื่อนๆที่มาติดตามแบบใหม่ๆก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ คลิปบางทีอยู่ เยอะมากนะครับ แล้วมาทำใหม่นะครับ นางกำแพงนะครับ ก็หายากนะครับ เนี่ย สวยๆก็อายุก็นู่นครับ หลายร้อยปีแล้ว เราก็นิยมเล่นหาครับหลักหมื่นหลัก หลายๆนะครับ แล้วแต่ความชอบนะ อันนี้ พระยอดขุนพล เมืองพิษณุโลกครับ ชินราช ชินราชใบเสมาแล้วนี่ก็จะออกแก่อะไรเนี่ยตะกั่วเหรอ แก่ตะกั่วก็ไม่เชิงนะเพราะว่า ผ้าไม่ได้อ่อนนะครับเนี่ยครับ หลังก็ลายผ้า สวยนะครับสวยๆ มีไข่นวลขึ้นมาครับตามศอก สวย ก็อันนี้ งบน้ำอ้อยไหม คงลงกู่ครับพระพวกนี้ เนี่ย งบน้ำอ้อย เป็นแบบประกบกันนะครับ มีตะเข็บนะเพื่อน จะมีตะเข็บ จะไม่เท่ากันนะครับ งบน้ำอ้อยก็ กำแพงเพชรเนาะ ก็จะมีของ หลวงพ่อเนียมนะหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ แต่นี่ไม่รู้ที่ไหนแต่น่าจะกำแพงนะ เนี่ย เคยเห็นคอมเมนต์ของเพื่อน ว่าเป็นกุที่ไหนนะผมจำไม่ได้ละ อันนี้ ปุสุกนะ ดีเปล่าไม่รู้เนี่ย เนื้อตะกั่ว บางบาง ซุ้มประภามณฑลนะครับ เนื้อตะกัว หลังก็จะแอ่นนะครับเป็นหลุมนะครับเป็นหลุม เนี่ยขอบยกสูง พระจะไม่เท่านะครับเนี่ยครับ ข้างบนเหมือน มันจะกว้างกว่าหรือไง เนี่ย ก็มาให้เพื่อนได้รับชมกันเนาะ4 องค์นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ วัดใจกันไปนะครับพระแล้วแต่ผมชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องนั่นมานะครับ ราคาอยู่ที่ความชอบกันนะครับ ถ้าให้ราคาที่ ถูกใจคุยกันรู้เรื่องครับบางทีไม่ต้องแพงมากเนี่ยก็ แบ่งปันได้นะครับก็ คลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ